สวัสดีค่ะ เอจังค่ะ วันนี้นะคะ เอจะพาทุกคนมาที่อาราชิยามะ วันนี้เออยากจะอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะ ว่าปลายเดือนตุลาคมใบไม้เปลี่ยนสีตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ วันนี้อากาศแบบแจ่มใสมากนะคะ อากาศดีมากประมาณ ยี่สิบห้า องศา แต่ว่าแดดถ่ายรูปสวยค่ะ แดดแรงเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ เอจะนัดเจอกับน้องคนนึงด้วย ซึ่งเขาอยากจะมาเจอนัตโตจังนะคะ อยากเจอเอจัง แต่ว่าวันนี้ทากะมีทำงานนะคะ ก็เลยไม่ได้มาด้วย นัตโตจัง นัตโตจัง จะดูนะจังจะตกใจไหม เห็นไหมอุ้ย อุ้ย ใครอ่ะ นัตโตจัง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  ฟังแม่ก่อนนัตโตจัง ฟังแม่ก่อน โอซัวดิโอซัวดิก่อน เออ พี่โตไงลูกจำได้ไหมเหรอเหรอกระดิ่งห่างแล้ว กระดิ่งห่างแล้ว ใช่ไหมจำได้ไหม อือ โอ้โหยืดขาสุด <laughs> ยืดขาสุด
กลัว รถไฟนี่คือคนแบบ
เต็มไหมคะ
เต็มเลยพี่ลงป้ายเดียวกันหมดเลย
จริง อ๋อ ทุกคนมาลงสุดสายหมดเลยใช่ไหม
ใช่ มาเลยวันนี้วันเสาร์
คนเยอะ ช่วงเปลี่ยนสีไม่ต้องพูดถึงเลยพี่ว่า
แต่ผมกำลังคิดว่า
แน่นเอียดเลย
จะมาตอนเปลี่ยนสีดีไหมนะแต่คิดว่าคนน่าจะเยอะไง
อ๋ออ๋อ อาจารย์ ว่าไง และลายนี้ก็ไม่ชอบคนเยอะ <laughs> เจ้าอ้วนเนี่ย
ครับ
อืม
โอ้
เฮ้ยได้อยู่
ต่างกับที่คนเคยมาครั้งที่แล้วเยอะเลย
ใช่ไหมคะ
คนครั้งที่แล้วคือไม่มีคนเลย
จริง
อันนี้คือเต็ม
นี่ ให้ความให้ความแดงประมาณสี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์มีนิดหน่อย ที่แดงแดงอากาศดีมาก
ได้อยู่
ปะเราเดินไปฝั่งนู้นกัน อะไรนะจัง โอ้นะจังก็มาละ โอ้โห แบบเริ่มมีชาวต่างชาติดูโหโหโห
ไปสิ
นี
ไม่
่
ได้มาว่ะ
นี่วันนี้ร้านนี้เปิดด้วย ใครมาหน้าหนาวอ่ะ คือนั่งตรงนี้ว้าวเนอะตัวเนาะ วิวคือเนี่ยแล้วก็ดูใบไม้เปลี่ยนสี
มันหน้าหนาว หน้าหนาวอาจจะไม่ว้าวเพราะมันหนาวมากเลยตรงนี้
<laughs> กินโอเด้งไง กินโอเด้ง
เท่าที่รู้มาเพราะว่าอาราชิยามาคือหนาวอากาศ
หนาวใช่ค่ะ เปิดด้วย โอ้ข้างในคนเต็มเลยข้างนอกร้อนก็เลย
น่าจะข้างนอกร้อน
อืม แดดร้อนวันนี้
มาผมไม่เห็นเด็กเป็นศัตรู
<laughs> จังวิ่งหนีแนบ <laughs> คนเยอะนิดหน่อย
คนเยอะจริงๆโอ้ถ้าอย่างนี้อันนี้ศาล
อันนี้เรียกไม่ค่อยเยอะนะ
ศาลเต่าแดงนี่น่าจะแน่นเลย
ฟูชิมิใช่ไหม
ใช่ฟุชิมิอินาริน่าจะแบบแน่น
นะ อืม อ๋อมีกาแฟด้วย
เกียวโยจิ คาเฟ่โอเรครับข้างล่าง
เออใช่
แล้วก็โกจิ
อันเนี้ยน่าอร่อยพอละเนาะ
เบอร์รี่เลมอนเนดโซดา
อ๋อ แล้วจะเอาอะไร โอ้โห มีแซนด์วิชไข่ด้วย ไฮ ค่ะ ไฮ ค่ะ ได้มา
เบอร์รี่เลมอนเนดโซดา
นี่
เครื่องจักสาน
เออ ร้านนี้น่ารัก ร้านนี้เปิดใหม่ สาขาเปิดสาขาใหม่ที่นี่อะค่ะ น่ารัก อืม
บางน่ารัก
ใช่ มันเป็นขนมปังไอ้นี่ วิฟฟี่ ใช่ น่ารัก อืม เยอะ
พอเหมือนแบบจะเปิดประเทศแล้วแบบร้านอะไรเริ่มแบบ
ซ่อม ซ่อมแซมใหญ่เลย
ใช่
ใช่
เก่ารัด
เนี่ย ร้านนี้ก็เหมือนจะเปิดใหม่ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เข้า
นี่ค่ะ เนี่ย ตรง ตรงที่เราเดินมาทางทางคิวเมื่อกี้อะค่ะ มันจะมีร้านหนึ่ง จังเดินเก่งนะเนี่ย ดูสิ ดูคน คนเยอะเลย คนเยอะ สงสัย จะอุ้มนัตโตะก่อนนัตโตะแล้วนะ ไม่เดินแล้วเนี่ย คนเยอะ เยอะมาก
カレー丼とうどんのセットがお二つ。
เราสั่งเป็นอันนี้นะคะ แกงกะหรี่ หนึ่งพันห้าสิบ มีแกงกะหรี่แล้วก็มีอุด้งด้วย แล้วก็น้องแก้วสั่งเป็นอันนี้ โอเด้งเซตนี้นะคะ เย่
อากาศ
เริ่มแดดหาย
เหมือนจะตกเลยแต่ก็ไม่พยากรณ์ก็ไม่ได้ตก
อ่ะฮูเซรอฮูเซรอเร็วโอ้เก่ง <laughs> รู้เรื่อง เออบอกให้ฮูเซรอนะ ให้ต้องรอก่อนนะ ให้ต้องรอก่อนนะ
เออในรูปอยู่แต่ไม่คิดว่าข้าวจะเยอะขนาดนี้
น้องๆก็บอกว่าอ้าวในรูปเป็นแบบถ้วยอันนี้ แต่เป็นอันนี้มานะคะ
ในรูปเหมือนถ้วยแบน
นี่ ให้
ให้อะไรกัน
โอเคมา
あ、ありがとうございます。
すいません、恐れ入ります。
มา
マスターそらそのまま置いといてください。
ไฮ อ๋อไม่ใช่ในรูปเหมือนเหมือนจะใหญ่กว่านี้ไหม เอออันนี้ตรงปก
ตรงอยู่ตรงอยู่ แต่แกงกะหรี่นี่กินไงหมดเนี่ย
อิตาดากิมาสำหรับพยากรณ์ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีที่อาราชิยามะนะคะ ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาประมาณวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ ก็จะเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ที่ใบไม้เปลี่ยนสีจะสวยที่สุดนะคะ อุณหภูมิช่วงนั้นก็น่าจะประมาณ สิบถึงสิบห้า องศาค่ะ ก็ยังไงเจอกันที่อาราชิยามะนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้มาบาร์บีคิวนะ บ๊ายบายค่ะ จ้า พี่ไกลเลยอ่ะ เข้าไม่ได้ลูก อุ๊ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกัน